สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟซีทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้สาวลาวสิไปแก้บะได้พี่พี่น้องหรือว่าสิไปเก็บบนเนาะ
คันมันขี้คืน มันบ่เกลี้ยง
เอาบนจะปูตาไว้บนเรื่องหยังเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง
แต่กะสมหวังกะ ได้มากับเสียคนหวัง
สม สมหวัง สมหวังบ่กะ
สมหวังสมหวัง
กะสมหวังพี่น้องจังไปแกะเนาะกันบ่สมหวังบ่ได้แกะเนาะพี่น้องอืมเฮาก็มีติบข้าวติบน้ำเนาะพี่น้อง แล้วขมากำพุง ก็ข้ามยาก็เราให้ไก่โตพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิไป ลงไปพุ่นละ ลงไปหม่องดอนจะปู่เนาะมื้อนี้เฮาสิไปแกะบะแกะบนกันเนาะเฮาก็สิให้เบิ่งนี่คือไก่ของเฮาเนาะพี่น้อง คือเราให้ เราให้ก็บ่ได้เป็นให้ดอกพี่น้องคุมื้อนี้เป็นกวดเอาเด้นี่ เราให้ไก่โตเนาะพี่น้องไก่ก็โตหนึ่ง สองโต ไปพี่น้องไปดีแม่แล่
ไปกัน สบายดี
แม่แล่
ไป เฮาสิพาไปเฮาปุตาเนาะ
สิพาไปหอปูตาแม่แล่กะ ยังพักเสียนบ่อันน่ะ ป้า กำลังฮุด พี่น้อง แม่แม่สลดจะหน้า <laughs> กันกันพี่น้องมาใกล้นี่คือไอ้ล่องฮุดเลยนะ <laughs> ไปก่อน เออ สิสิลงพูนแหละสิลงไปหอแหละ
ไปเบิ่ละเอื้อยมากละแถวดินน่ะ
สีแดงแม่แรกกำลังซื้อ
สี่หก
น้ำส้มน้ำหวานเนาะพี่น้อง
ครบบ่
อืม
พอแล้วเนาะ
ก็แหละ
เอาอันนี้นะคะ ได้เลย ตัวที่เอาสีแดง ไม่ได้
อะไรอย่าง
สีเนาะ หลอดในบาติ้ง
หอดเป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ลองอ่านได้ สามร้อย
อยากลอก
พออยู่ดอก
<laughs> เบิ่งสิแบ่งข้าวให้ซ้ำกันก่อน ข้าวเป็นหยังคือโจกกินแต่ตอนนี้วะ
มาประตกคันรวยอ๋อ
พี่น้องเอ้ยข้าวหลุดกลางทาง
เออ
จริงกับคนละติ๊บอยู่
ที่ไผที่มัน
อืม
ไม่ออกร้อยบอก
เออโตเขียมลูกออกจากลายเอ้าเนาะอย่างไปผักเพราะว่ามันออกพันไม่ยั้งค่ะว่าแน่บ่บ่เฒ่า
อืม คันคันตกกะสิตกเบิดกะบ่ได้ในติ๊บข้าวน่ะตกออกครึ่งหนึ่ง เออ
เออยังเพิ่งหนึ่งได้บ่าวก็คือโจกถ้วยออกนะ
ออกครึ่ง อย่าคือโจกกิน
เอ้ามันคือเหี้ยจ้ะ
อืม
เอาห้าผัดเหี้ย ตั้งแต่เหาะช้ำเฮาว่ะ ที่เหาะอยู่
เดี๋ยวให้แม่แด้แต่งก่อนพี่น้องเอ้ยแต่งคันเราเราให้โตเออเอาเรากับหน้าพี่น้อง
เอาแบ่งครึ่งกันดู
อันยังบ่ครึ่ง
เอาสำคัญเออ
เราก็ยังบ่ครึ่งกัน
ไปมัน
ไปข้างล่างเราเมืองคงอย่างดีบ่พี่น้อง
อืม อืมปัญหาเฮา เอาอันนี้ ต้นต้นเฮานี่ใส่หมองได้เด้ บ่าวใส่เอง นะบ่าว
เพราะว่าเฮา
บ่าวเนี่ยตัวนี้เป็นเงินคันหาเด้ตัวนี้เนี่ยเป็นต้นเด้อนะบ่าวเด้อตัวนี้นะบ่าวว่าเป็นต้นเด้อ
อ่า
อ้าวสิว่างแล้วกันเนาะนะบ่าวว่าเอาเอง
อ่า พ่อจะฟัน
จักแล้ว บ่าวมา มาตัวใส่ไก่เด้
อันโต๊ะใส่ไก่กับห้องเฮาเองมันเปื้อนได้แถวนี่
เนาะมันบ่เป็นตาใส่เนาะเอาบ่าว
อืม นี่โต๊ะใส่ไก่
เออ อันนี้เงินต้นตัวนี้
มาคันหาเฮากับสิเตะ เอาพี่น้อง
โตได้จะบอกเงินต้นโต
เอออยู่น้ำเฮานี่นะ
เอาเงินคันหาโตอ่ะ โตแต่งคันหาไอ้แต่งนะโตบัด เอายอมาพี่หน้าไก่อยู่นี่ใช่
เนี่ยไก่ก็อยู่น้ำเจ้านี่แหละเนี่ย
อืม
เอาออกก็
ได้มากจะบอกอันนะวะ
ได้ยัง
ขมะเขานั่นเอามา
เด้นี่คำหมาคำพูป่ะ
เออขมะกระปั้นกันคนละสิ
เอาใส่ในคันวะ
เออ
เรา ดีไม่แห้งซะ
โอ้ยแล้วอย่างบ่ฮอดได้ว่ะ เพราะว่าเอาเฮาปันช้าบ่ไปช้าอย่างบ่ฮอดช้าเมื่อย
อืม
เมื่อยเป็นหม้อยแล้ว
เอาไปลงกับ
ยามนี่
สองถุงไหนเนี่ยคือเก่า
หัวเจ้าบ่ไปไหลเบิ่งให้เรา
ฮะ
พระต้มพระตาเราดีอยู่บ่
หัวใจเลยไปไหน
เออเป็นไหลน้ำพอก็ม่วนพูนแหล้วมาเห็ดให้เราให้เราอยู่ดีมีแห้งจ้ะ
ลงก็สองถุงไหนเนี่ยคือเก่า
หวยมันก็สับปอนลงปอกแม่ขนาดแน่น่ะ
นะ
อืม เออปุ๊กน้อยน้ำปุ๊กใหญ่เหลา ไห น้ำ อันนั้นมาเฮ้ยหา
เอาก็ไปลงวัดมันเขาสาเที่ยวที่มัน
เอา
เหลาอ่ะ
นี่มัน
มาผัดปั้นที่เขาห่อออกเข่งให้มันเลือกเข่งหนึ่ง
เราไปอยากกินหลาย
กิน กินแล้วกินให้ที่พ่อกินแล้วก่อน
เออเอาอันก่อนนะบ่า
ไข่
เอ้พาวานเจ้า ป่วยเจ้านี่แหละ
มะขาม ใส่ถั่ว
โอ้ยร้านเหาะบทถืออันนั้นร้านสิถือหอนมีด
บ่ซื้อมีด
ตะเก้าห้องน่ะเช้าเนาะถือมีดเจ้าล่ออยู่ เอาเออ
ใส่แบบอันนี้ใส่ใส่ใส่รส
เออแบบนั้นเราอะ เออ
เงินต้นเงินต้นต้น
ไอ้อย่างว่าบ้าน
ใกล้แล้วบัดนี้
นี่ยังนี่น้ำน้ำมา
ไหน
น้ำน้ำมาให้หรือเปล่าเออตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวเฮาก็สิ
เงินให้ลาบ่
ลุกขึ้นเสียบเสียบยืนให้ละ
อืม
เออแม่นแล้วเนาะมันบ่จอยเราอยู่คนเดียว
อ่ะ อืม เอาไก่นะ เดี๋ยวก่อนเนาะพี่เนาะ
ใส่ใส่ขันหาเลยเนาะ
แกะออกว่า มาเฮาสิยืนขึ้นก่อนเด้อคันสะคันนี่
แม่นแล้วตัวบ่เงินเพิ่นเงิน โอ้ยมาจับนี่ มือเขาเหาะมีนะ ในข่าวบ้านี่นะ แต่เก่ายังเพิ่นก็หลายซื้อมาเบิดยังเพิ่นก็ไม่ คันถามหายัง
โอ้โห
อยู่นำตาเช้าคันถามหายัง นี่เฮ้ยเฮ้ยเอ็งนี่อยู่โลดโจกออกมาโลด คันถามหายังกับเพิ่นได้เบิด
เออ
กันส่วนกันรถเด้อ
ต้อง เบิ่ง
ส่วนกันรถ
เบิ่งกันเนาะ
อืม
เขาก็ทำข่าวอะไรเนาะระบาดของแนวใส่ใส่การที่ข่าวระบาดเบา
อืม
ฮะ อ่า
ก็นึกว่าก็นึกว่าเอาต้นนี้ก็เอาไปเบิดอะไรมาพี่ก็เอามาเบิด
อ๋อเป็นอันของสองถุง
เออแล้วแต่ว่า
ได้แม่แต่เจ้าระบาด
<laughs> แล้วแต่ว่าเนาะพี่น้องเฮา
แม่แต่เจ้าสะดวก
มามาเฮาก็สิ
อืม อันของเจ้านี่พระวานเจ้า อ้าวระบาด
เอาไปทางนั้นติดต่อ
เออติดตัวนี้ได้เลย
เดี๋ยวซื้อเนาะ
เออพวกละติด มาแกะมาปดแล้วบ้านนี่หน่อยอันนั้น
ปีใหม่
อย่าให้เขาตัวลูกหลานหลาย
ข้าวใหม่
แล้ว เขาอยู่ดีมีแห้งแล้วบาดนี้ หาเงินหาคำกันเลย
หวยเขาตัวเขาตุกนะเนาะ
อืมเขาตัวเขาต้มแล้วบาดนี้นะ ที่จะการจะมาพูดเลยหาเงินกันเงินเลย อย่างเขาตัวเขาต้มไม่ได้ นี่หาไหน เขาเจ้ามาเลี้ยงเสื้อเคยอีก แต่เสือละที่เนี่ย ต้มจะตัว
อีสร้างรักบ้านรักเมืองเนาะ
อืมบัวได้ตัวได้ต้มจะเกลือ
กระปูกระตา
บ้านหลังเมืองนี่ ตาตัวลงนะเจ้าหมกตี เจ้าหาเงินคำบ่หาให้เจ้าได้เงินได้คำ ตัวตกเจ้าไปแล้วบ่ให้ฮอดข้างๆไปทางใหม่บ่ให้เฮ็ดนั่น ตีตาเจ้าตัวลง ติดหูติดตากับเจ้า
ยังมากอ่ะ จ้าถูก สอกยังหายังไข่สมปรารถนาไปแล้วบัดนี้ต่อนี้ต่อไป
หายไปหายไปหายเลยหัวข้าเลย
เออซื้อง่ายขายมาแม่ค้าขายง่ายมือขายสมความมุ่งมั่นปรารถนา
อืม
ไปเสี่ยงโชควาสนาขายยังก็หายได้นะบ่ให้มีแนวยาก
เนี่ยคัดของเลย
เออบ่ให้คัดบ่ให้ของให้รู้ให้ล่วงไป
เอาหวานน่ะเด้อละบ่าว
อืมว่ายังก็ให้เป็นอันนั้น ไม่ใช่เฮยกับไผ่ตัวเฮย
อยู่พู อยู่ถุง
เออ เออกับไผ่ปะเถากับมึงเท้าถือปะเถา
อยู่อยู่ในถุง
เออ
นั่นนะ ขนมเฮาก็ยังทันละแกะใส่เบิดเฮาแกะใส่อันนั้นนี่
เออระบาดแล้วบ่ได้แกะขนมเพิ่นว่างโลดเออ
เออ
ว่ารู้
ไก่เพิ่นก็เรียบร้อยแล้วล่ะบ่
อืม
กะให้แล้วบ่ได้ต้องจับออก นี่เด็กระบาด
ในเมื่อเฮามาฮอดจอดถึงแล้วเฮาก็เก็บดอกไม้ฮะ ฮักดอกไม้เนาะพี่น้องสักการะบูชา ธูปเทียนเนาะพี่น้องผู้ใด ต้องการมาบะมาวานหรือว่า มา บนเนาะพี่น้องก็เชิญได้เด้อพี่น้องอยู่หอเจ้าปู่ตาบ้านนาโมงถ้าถามไผมีศรัทธาอยากสร้างแบบว่า นักกษัตริย์ตามปีเกิดเนาะพี่น้องก็เชิญได้เนาะพี่น้องเพราะว่าไผอยากสร้างเพราะว่า สาวลาวก็สิ ถ้าโชคถ้ามานเนาะ ถ้าโชคโชคถ้ามานหลังปีใหม่นี่พี่น้องว่าอยากมาสร้างนักกษัตริย์
อืม
ให้ เพราะว่าสาวลาวก็เกิดปีมะโรงเนาะพี่น้องปีมังกรก็
นี่เฮาเฮาได้แล้วบ่
ก็อยากมาสร้างนักกษัตริย์
เฮาจะมาเฮ็ดอันนี้ใส่เงินน่ะอันนี้เงินน่ะ
คือ อิหยังก่อนละบ่
บุกจริงกับเสืออยู่
จริงก็ผูกเสื้อบ่
จริงกับเสืออยู่
เออ
คนละข้าง
แต่แต่ว่าก็เฮายังมาสร้างนักกษัตริย์แบบปีเกิดนะนะถ้าผู้ใดอยากแบบว่าอยากไผอยากมีศรัทธามา
ก็แล้วแต่
สร้าง นักกษัตริย์ในหอคุณนโมงเนาะพี่น้องก็เชิญได้เนาะพี่น้องหลานน้อยเพิ่นก็ดื้อ <laughs> ค่ะ
มีรถ
ยังละบ่าวยังลัดมาสิไปเฮ็ด อันนั้นหอแจกนะ
อ่า
ย่างมา
นี่ไม่รู้
<laughs>
เอาเลาะเลาะเบิ่งห้วยนี่แหละ
เราหวยก็เลยเราหวยนี่แหละ
รอเบิ่งหวยเป็นอะไร บกเบิดแล้วบ่
คือว่า บ่เฮ็ดจนเกลี้ยงเบิด
คันเขาเจ้ายังมาสร้างนักกษัตริย์ปีวันเกิดนี่มาสร้างได้แม่นบ่
ได้ มาสั่งนี่
โดย
นี่คือ
ก็สิฮอบบริเวณแถบดอนนี่แหละค่ะว่ะ
งานเรื่องเสือกับสิง
ปิดหน้าเขามาหาเจ้าปู่เนาะ
อ่า
เอาเรื่องสิงกับเสือเลย
ปินหน้าปินหลัง อยู่ เขาเจ้ามันเลยไม่ไปตีไม่แบบนะ
เกิดไม่คนแล้ว
โอ้โดย
เศษมันเศษมันเขาเอาเศษมัน
โอ้ เพราะว่าเพิ่นว่าเซิ้นได้เนาะเจ้ากวนเพิ่นว่า อยากสร้างนักกษัตริย์สิบสองนักกษัตริย์น่ะเด้ละบ่าวแบบว่า ปีเกิดแต่ละคนหั่นนะ แบบว่าไผไผมาบาดนี้ถ้าเฮามีปีนักกษัตริย์ปีเกิดแต่ละคนเฮาเฮามาแบบคือปีมะโรงก็สร้างพญานาคปี เสือปีคานเฮาก็สร้างเสือหั่นนะแล้วไผมาก็มากราบมาไหว้เพิ่นว่าหั่นนะเป็นแบบนั้น
เฮ็ดได้เนี่ยนี่เขามาถามไว้
โดย เนาะพี่น้องเซิ้นได้เนาะพี่น้องเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่า
มาถามมันนี่ได้เบิดนะว่าจะมา
ก็ ก็ก็ตอนสิมาสร้างก็ไปหาเจ้าเนาะ
หาเอาเนี่ย
ตอนสิมาสร้างก็ไปหาเจ้าให้เจ้ามาครอบมาบอกเนาะ ก็แนวใดก็จังมาถามเพิ่นโดย
เอาเฮ็ดอยู่ มาเลยสบายเขาเจอเบิด
โดย ก็เชิญชวนเนาะพี่น้องถ้าผู้ใด
เฮ็ดหาเขามา
เอฟซีท่านใดอยาก
มาแต่งมาอยู่
อยากสร้างนักกษัตริย์เนาะปีนักกษัตริย์ที่ดอนเจ้าปู่ตานี่ก็เชิญได้เนาะพี่น้อง
แม่แม่ก็ต่อค่ะ
อืม
เพราะว่ากวนเขาจำเพิ่นว่าเออมามาสร้างได้เนาะเพิ่นก็สิครอบสิบอกให้แล้วก็มาสร้างให้คนสักการะบูชาเนาะพี่น้อง
ยังไงอ่ะ
เชิญชวนพี่น้องมาสร้างปีนักกษัตริย์ที่ดอนเจ้าปู่ตาเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีแบบว่าอยากสร้างเป็นของตัวเองแบบศรัทธาสร้างเนาะเฮาก็สิเขียนชื่อผู้บริจาคแล้วก็ศรัทธาสร้างเนาะพี่น้อง
โอ้ ผู้นั้นสร้างของท่านกับเจ้าชื่อผู้นั้น
โดย
ผู้นั้นสร้าง
โดยแล้วก็ปีนั่นปีนั่นเนาะที่ไผได้กราบมาไหว้ก็คือปีเฮาสร้างไว้แล้วแล้วก็คือ
ไป
เอาถือเอาโอ้โห
อันนี้แม่ <laughs> ผู้ใดอยากได้ก็เบิ่งเอาเดินในหินนี่
ห่วยมี
ได้โศก
สร้างพี่
เลขเด็ด
ได้ลาภ
เอาเบิ่งในฮุกสร้าง
นั่นละว่าวก็ยังเห็นคือเฮา
สร้าง ที่
สร้าง
ช่างบ่บาง
เอาเบิ่งสิเขาเบิ่งเลยเอาสร้าง
สร้าง
เอาเห็นหู
มันมีง่าได้ดิ
เออเอาเห็นแต่สิบสาม
นี่นี่นี่งงมันมา
เออ
สร้างเรียกบางที
เออบ่าวเห็นช่าง
อืมหางมัน มันเบิ่งไกลเสียเห็น
ไง
เรียกบางทีน่ะมันคือสร้างอะไร เห็นบ่
พี่น้องเอ้ยนี่
นั่งลงเด้อบ่าว
แม่ไฟควรเขาจะมาสร้างเป็นสร้างสาวลาวกันยังเห็นเลขสิบสามกับเลขสร้างคือกันพี่น้องเอ้ย
มันตรงกันเลยเนาะ
เราจะไม่แล่บ่เห็นหยังเด้อผู้ชวนหมู่มาเบิ่งนะบ่เห็นหยัง
<laughs> เลขสร้างพี่น้องเอ้ยนี่นี่เอาเด้อวันที่สิบหกนี่เด้อพี่น้องเด้อให้มันมันลำลำรวยๆเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดได้สมมุ่งมาตรปรารถนาและมาสร้างนักกษัตริย์อยู่ดอนจะปู่ตาปานมุงเด้อพี่น้ององค์ละหมื่นองค์ละหมื่นน่าสิบ่เกินนั่นเนาะเฮาก็ยังบ่ได้ถามผู้สิปั้นแหน่พี่น้องค่ะคาดว่าน่าสิองค์ละหมื่นเนาะพี่น้องสิบสามสิบสามพี่น้องหรือว่าสัตว์นำเลขสัตว์ก็คือสิบสามหาสามเก้าสามเนาะพี่น้องนำสร้างเอาบ้านนี้ก็มีแต่สุขแต่ละมันเงินมันคำสุขดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
ปีใหม่
เดียวโดนแล้ว
บ้านนี้
ปีใหม่ลาวมาฮอดเลย
ให้หั่งให้มีแล้วบ้านนี้ปีใหม่ลาวมาฮอดเลยก็ให้หั่งให้มีสังขารหลวงแล้วก็ฮ้อให้มีแต่สุขแต่ลาภเด้อพี่น้อง
มันบ่แจ้ง
ผู้หนึงว่าเห็นหมูพี่น้อง
คือง่วงมัน มันออกคือง่วงออกมาเนี่ย
เออ
มาบริการมีหางมาเนี่ยทำเหมือนกัน
ใช่
เออ
บริการบ่มี
มึงใกล้มันบ่มี
อืมบริการบ่มี
เห็นเห็นแต่ว่าอยากคือ
มันก็ตาบ่ดีเฮ้ย
บ่สร้างกับหมูเพิ่นนะแต่มีง่วงเนี่ย
ง่วงมันออกมาแล้ว
เออก็เลข
เขาก็สร้างเลยเนี่ย
เออสร้างกวนเขาจำว่าสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
คุณว่าบ่คือ
มานมานมานเอาเฮาก็เห็นสิบสามเพราะว่าเลขสร้างนี่มันมีสิบสามหาสามเก้าสามเนาะพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเอาพอเจาะเจาะเมาะเมาะเนาะพี่น้องลอตเตอรี่เล่นไปเลยเนาะเพราะว่ามีแต่
ตานะบ่าว
โชคมานี่
โชคแต่ละมาเงินมันคำถ้าผู้ใดโชคมันแล้วก็
เออคันจะพูดให้ประมาณนั่นแหละ
มา แม่นเอามาสุดก่อนนั่น
เดี๋ยวว่าสกลเนี่ยว่าเลขชิ้น
เฮาเลี้ยวขึ้นไปอยู่ลำต้นย่างน่ะศูนย์แปดก็ยังออก
หาไปซื้อไปซื้อตึงเส้นกันซะเลขชิ้น
เออ
แล้วลงมาเห็ดดอนจะปูนี่
นี่ สิบสี่เถื่อ
ป้าสิบสี่เทื่อ
หาเทื่อละน้อย
เถื่อละน้อยเถื่อละสิบบาทห้าบาทเนี่ย
เออ
<laughs> จำเพลงเข้าแล้วเนาะ
เออ
เลย
มีเงินนะบ่กล้าซื้ออะไร
ย่า
เออ
อืม
ถ้าบ่ถือ
ย่าบ่ถือ
หากตอนตอนช่วงเห็ดนะเจ้าก็ถือได้นอนหรือเปล่า
ถือดู
ขึ้นเฮือนนี่ขึ้นเฮือนแล้วถือดี
เออซึ่งเฮือนถือดีเพิ่นว่า
อืม
เฮานั้นโดนๆได้มาเถื่อเนาะเฮาอะ
สิบสี่เถื่อ
โอ้
ทำไมเอาซื้อเถื่อละร้อยสองร้อยดูโอ้
ถือ
มีเงินแล้วเนาะ
ได้หลาย
นี่เงินหลายเติบ
นำนำนำเบิ่งเด้อมื้อนี้สิบสามเลขสร้างละบ่าวละสินำเลขสร้าง
เราเลยสร้างเราแล้วมัน
วันหยังมื้อนี้ คันคันบ่ออกมื้อนี้ก็คือว่ามื้ออื่นนะกับเลขไทย
ใครเมื่อไหร่
เลขไทยวันที่สิบหก
วันนี้วันที่หนึ่งเนาะวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
อืมอืม
สิบสองจันทร์สิบสามคันข้านสิบสี่พุธสิบห้าพฤหัสสิบหกศุกร์บ่พุนแหละ
มีเด็กเล่า
เด่นรถพี่น้อง จัดไปเจ้าปู่ไห มีซองหนักกษัตริย์คือ สร้างกับหมูเพราะว่ามันบ่แน่ใจเด้เนาะ หักหักเด่นนี่คือสร้างเนาะ
อืม
เด่นนี่คือสร้างพี่น้องเอ้ยจัดไปพี่น้องเจ้าปู่ให้สูงให้ลาบเลย
สร้างเลย มามาพูดนี่คือว่าสร้างเราสร้างอย่างนี้
<laughs> ระเบาบ่เคยพลาดนะกันระเบาเอาเลย <laughs> ว่าสร้าง
มันจะก็ว่าบุพระได้ว่าว่า
โดย มันๆเนาะพี่น้อง ให้มื้อนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์
เดี๋ยวว่าผมนาคนี่ดิโตขึ้นนี่
กดแชร์กด Subscribe โอ้
นาคก็ให้ออกนาคเลย ไม่ไปซื้อคำมาออกนาคเลย
เฮาก็ เฮาก็ยังบ่ได้ซื้อได้
อืม
ละเบา
พากันมาเซ่ๆอยู่นี่
โอ้ตอนตอนเห็นเพิ่นที่แรกน่ะบ่
เออเอามาตั้งที่ว่าเตว่านาคออกนาคเนี่ยแมลงซื้อแม่เลย
เออ
ไม่ไปซื้อคำมาออกนาคเลยโอ้ยว่ะ
<laughs> เออหากเจ้าก็บ่ได้ซื้อบ่
บริซื้อแล้ว
ปะวางซื้อได้มื้อหั่นน่ะ ปะวางซื้อหูหาพันคือ สามพัน แหละ
แต่ปลาขาวเลยบอกว่าซื้อซื้อปลาขาวเลยซื้อออกปลาขาว
ซื้อน้ำนางจอบ
มันจะออกมาขายดิ
อืม โดยเฮาเฮาเฮาถูก เฮาเฮาถูกได้ละบ่าวมือมือออกปลาน่ะมือเอาปลามาขึ้นเพราะว่ามือที่แรกน่ะมาเลยออกหมูเนาะ
ปลาขาวเลย มันมันกินออกกันนั่นนี่นี่
เออ เอาหมูมาออกหมูเฮาบ่ได้ซื้อบ้านนี้เฮาจื้อไว้เฮาว่ามือขึ้นมือขึ้นเฮือนเพิ่นเอาปลามาเฮาซื้อปลา ถูก <laughs> เฮาเฮาถูกเลขไทยเด้ หักส่วนมากจังออก
ไม่ข้าวบ่
เออ
มีไปซื้อ
เฮานำเลขไทยแล้วออก
ปะ
ตอน
ได้เมื่อแล้ว
ตอนน่ะมาทาสีน่ะบ่าวไว้มาทาสีน่ะก็เลี้ยวขึ้นไปศูนย์แปดน่ะ ศูนย์แปดน่ะเฮาบ่ได้ซื้อเฮาอ่ะออก เออ คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้องขอให้มีแต่สุขลาภมันเงินมันคำเจริญรุ่งเรืองเรื่องเหลือมไปภายเมื่อหน้าถ้าผู้ใดอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับเจ้าปู่ เจ้าปู่ คมลินเพิ่นก็ให้ เลขสร้างเนาะพี่น้องสิบสามหาสามเก้าสาม เลขหมูคือสำหองเด้อพี่น้อง นี่ถ้าผู้ใดได้สุขได้มันได้ นี่สมความมุ่งมั่นปรารถนาและเพิ่นก็ อยากเชิญชวนให้พี่น้องมาสร้างนักกษัตริย์ในเจ้าหอหอเจ้าปู่ตาเชิญได้เด้อพี่น้องบ๊ายบายคลิปนี้สาวลาวก็อำลาพระจากแล้วบ๊ายบาย